สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Roblox นะคะทุกคนเราอยู่กันใน ญี่ปุ่นนะคะทุกคน พูดสั้นๆต้องง่ายมาก ตอนนี้เราก็จะทำการเดินตั้งแต่ด่านที่1ไปเลยนะคะทุกคน นี่ก็ไม่รู้ชื่อแบบเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น เราอ่านไม่ออก <laughs> พูดตรงๆเลยคืออ่านไม่ออกจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านที่4แล้วทุกคนนะ ด่านที่5เนี่ยตอนนี้ เหมือนว่าจะกระโดดผิดด้วยนะ โอเค
อ๋อใช่เอกสารเลยครับ
ด่านที่7โอ้ยร่วง
โอ้โห
<laughs>
ฮะ
เอาไปนะคะทุกคน
รุ่นมาทางป่ายางเลยพอดี ว่าจะเย็นเอาวัวมาโยงในนี้สัก ซึ่งพอรุ่นมา ย่าก็
ด่านที่8อุ้ยด่านที่8เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเค โอเคได้อยู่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  โอเค ด่านที่9อุ้ย เกือบไป
นะครับ
ยากกันเนี่ย ด่านที่10บนล่องหน ด่านที่11นะคะทุกคน ต้องเดินอย่างระมัดระวังอันที่จริงเราจะกระโดดข้ามเลยก็ได้นะคะทุกคนแต่เพื่อเป็นการไม่เสี่ยง <laughs> ในการกระโดด โอ้ยเดินพลาด รีเซ็ต โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็กระโดดต่อไป ตอนที่14นะคะทุกคนทำไมมันเล็กจังวะทุกคน โอเค ด่านที่15เดินต่อไปเรื่อยๆ16นะคะทุกคนตอนนี้ หนีออกไปที่ข้อความ แต่ไม่ข้ามเลย16โอ้ยออกไปที่ข้อความ โอเคด่านที่20นะคะทุกคน มีทางเดินล่องหนด้วยนะคะทุกคน
ได้แต่ให้มาเรา ไม่รู้อันเก่าถ้าที่โรงงานเราซื้อ
โอเค ตอนนี้ก็กระโดดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงด่านที่โอเคตอนนี้ด่านที่23แล้วทุกคน อุ้ยเกือบไป เลือดลด โอเค มีทางเลื่อนด้วยตอนนี้เราก็มาแบบรวดเร็วมากเลยค่ะทุกคน ด่านที่31นะคะทุกคน โอ้ยร่วง ไม่ใช่ตัวเอง โอเคนะคะทุกคน กระโดดต่อไป ร่วงอีกแล้ว เอาใหม่นะคะทุกคน ข้อความแบบ ขัดจังหวะมาก โอเคด่านที่31เอ้ยตกใจ วันนี้ก็ถูกวาบมา มีประตูวาบด้วยนะคะทุกคน โอเคไปต่อกันนะคะ32โอเคโอ้ยร่วง โอ้ยเฉียด เกือบไปแล้วนะคะทุกคนเกือบไป โอเค ต่อไปเรื่อยๆ ด่านที่34ทำไมรู้สึกว่าผ่านด่านเร็วจังนะ ด่านที่34มันเกือบ เลือด เอาใหม่อีกทีนะคะทุกคนเมื่อกี้ร่วง เอาใหม่ โอเค โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ด่านที่35แล้วค่ะ เดินต่อไป เมื่อกี้ตันนู้นมากเลยนะคะทุกคน เอาร่วงเอาใหม่นะคะทุกคน โอเคอุ้ยร่วงอีกแล้วค่ะทุกคน ก็กระโดดทำไมรู้สึกมันซ้ำๆยังไม่รู้ เหมือนกับว่ามันวนกลับมาที่เดิมค่ะทุกคน แต่ว่าวนกลับมาที่เดิมเอาจริงด้วยนะคะทุกคนตอนนี้วนกลับมาที่เดิมเอาใหม่นะคะทุกคนรีเซ็ตตัวเอง ไปทางนู้นโอ้ยเราก็เดินกลับมาที่เดิม
เราจะเปลี่ยน
งงสิฮะ
กาบาสักกัน มีค่าสักกันกาบานี่
เดี๋ยวไปร่วง โอเค
ระยะตอนเดียวเล่นอยู่สัก
จึ๊บจึ๊บ
7-8 หมื่นเนี่ยเหรอ
โอเค กระโดดนะคะทุกคน เกือบไปให้เกือบร่วงไป โอเคด่านที่42นะคะทุกคนอุ้ยเฉียดมากค่ะทุกคน เกือบไปแล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ โอเคด่านที่43บันไดลง ทางเดินล่องหน โอเคสีขาว ด่านที่45 46โอเค
เล่นแบบช่วยจะได้ไหมไปไหนเนี่ย
เราไม่ชอบบันไดนี่มากเลยนะเดินยาก บางคนอาจจะบอกว่าให้นะคะทุกคนแต่มันยากสำหรับเรา
อ๋อช่องติดช่องใจไม่อยากไปยังไอ้
โอเค เอาบั๊กนะคะทุกคนตอนนี้เพื่อนบั๊ก <laughs> ตกไปแล้ว ทำไมมันเหล็กจังนะ เน็ตก็ไม่ได้กาขนาดนี้ โดนตกใหม่นี่คือตัวเอง
เอาไปจ้าเลยอ๋อครับ
ใหม่นะคะทุกคนเอาใหม่ใหม่
มันเนียน
ได้เลยนะคะทุกคนตอนนี้รอโอ้ยข้อความมาก่อน โอเค
ไอ้นี่ตั้งไอ้
โกรธฉันรู้ว่าเธอคือมัน
น้อง
ทางเดินล่องหน เราชอบพูดคำว่าบันไดล่องหนทุกทีเลย
9 6 3
โอเคนะคะทุกคนด่านนี้
2
อันนี้เราจะกระโดดไปเลยก็ได้ ร่วงอีกแล้วโอเคไปค่ะทุกคน จริงด่านนี้เราจะกระโดดข้าม
ตั้งเก
คือแบบกระโดด
จริงๆมันมี
ไปเลยอะ
ไอ้แต่ไม่อยาก
แต่คิดว่านะไม่
ได้ ได้
เสี่ยงดีกว่าเพราะถ้าเสี่ยงอาจจะร่วง
มัน ได้
โอเคนะที่ตอนนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากโอ้ยข้อความก็ขึ้นมา
ไอ้ เราว่าไอ้
รับปักทัน โอเค
ที่มันปั๊มก็ไอ้บ้านที่เจ้าหน้าขาย
ตอนนี้ด่านที่56แล้วนะคะทุกคน
โอ้ตรงนี้ไม่รู้มันเป็นจังไว้ตรงนี้ปั๊มมันจะมาโรงพยาบาลอะไรบ้างนี่
โรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลตรง
ไม่บอกคนไหนเดินโรงพยาบาลนี้
โรงพยาบาลนี้
ดูเหมือนว่าโอเคจะมีบ่อยมากเลยนะคะทุกคน
นั่นโอ้ป่าบ้านโอ้หน้าขายโอ้หน้าขาย
โอเค
หน้าไก่กับปัง
หน้าขายกับปั๊ม ซึ่งมันหัวที่ไม่เสือกเสือกมันนี่ต้มมัน
ด่านที่ 59
ใกล้กันมาด้าเอาไปก่อนแล้วกันที่กันเมื่อนะ
รู้สึกด่านที่59 นี่จะให้นะ
เก็บได้แล้วตอนเดือนแล้วกัน
ตอนนี้ด่านที่60แล้วทุกคน
นุ่งก็ก้มนุ่งกลายเป็นรถตะมันเลยนุ
ใจแรก
ตรงนี้ ได้เจอแบบปรับได้
เฮ้ย
ได้ก้องได้เลยไปยันน้ำมันรถไอ้นี่แล้ว
เลือดลดเลยเหรอ
ก็ได้เลย
<laughs> ไป
ไอ้ตัวดูสิเจอ
แต่นี่ไม่น่าใช่นะโอเค
อ๋อแต่งนะ
วันนี้ผ่านด่านที่ 62 นี่ค่ะทุกคน
คือพวกมัน มันมีกางเกงมันร่องกันไม่ว่าเปลี่ยนกางเกงเอาตั้งกันไม่ไปนะ
ด่านต่อไปด่านที่63อุ้ยวาร์ป ตกใจหมดเลย
ครับไม่ในตั้งเดี๋ยวไปผมไม่แต่ตั้ง
วาร์ปแต่ละทีนี่คือตกใจหมดเลยนะคะ
คือเราเปลี่ยนแนวมั้งนะ
โอเค ด่านที่63
กดจริงมา12 ปีอ่ะ
64อุ้ยเฮ้ย
ฮะ
ลื่น
โอ้ดินโรงเนี่ยไป
ทำไมคะทุกคน เอากระโดดไปเลยค่ะทุกคนว่ายเอาไหมนะคะทุกคน
ต้องก็เครื่องเลื่อน
กระโดดกระโดดอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน
โตกำลังอยู่ ก็มีคือได้ไปก่อน
ได้
ชึบ อุ้ยเอาไหม เฮ้ย ทำไมมันฟันนะ
มันอยากตาเบิ้ล
ที่มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
ปีต้องมานะไอ้
แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าเราถึง
ปีต้องมาฮุก
โดดพลาด
16 ปีแล้ว
โอเค
มันเป็น
เดี๋ยวนะทำไมเลือดลดอ๋อมันไม่เดินตรงนั้นโอ้เราอุตส่าห์กระโดดนะคะทุกคน กระโดดตั้งนาน
ก็ได้
โอเคไปต่อ
ผมมาคุยกับเพื่อนผู้ร้านว่ามันอยากตา
นะที่ไป68ไม่ใช่ 86 68นะคะทุกคน
ไปน่าจะไป ตาเบิ้ล
สีชมพู ถ้าเดินลงมาเลยแหละ
ปั๊มไปก่อน
ส่งอาบ้าน
กระโดดกระโดด
ปั๊มไปก่อนแล้วเราอยากไป
กระโดดไป
กลับบ้านใจต่อได้เราก็ทำ
อุ้ย เกือบไป เกือบไปแล้ว
ผมบอกกัน
โอเคขึ้นมาใหม่ 69 74
ไม่ได้กันเลย
ตอนนี้กระโดดต่อไปเรื่อยเฮ้ยเกือบไปนะคะทุกคนทางเดินล่องหนอีกแล้ว
เก้า กัน ตุ๊กกันพวกกันจำนะ
เกือบทำให้เราต้องเล่นใหม่อีกทีนะ
สามกันจำว่าลูกก็ไม่จะไปจะเกิด
คนเดียวนะ
โอเคด่านที่ 73อันนี้ขอไม่กระโดดข้ามบางส่วนแล้วกันนะคะ
มีผู้คนเดียวไม่ได้ว่า
ไม่น่าเล่น
ต่อไป
แต่ว่าไม่คือ
คือ
ว่าใจอ่านว่าไม่ใจว่าเจอ
ใช่
กระโดดกระโดดกระโดด ด่านที่76 77แล้วตอนนี้ ผ่านเร็วมากค่ะ
ที่กัน
อืม
คือมันกลาง
ด่านที่ 78
ก็มันเองแต่เล็กก็ยิ่งการเจอ
ทำไมไม่ให้จังนะ
เจอตั้งมาด้วยกันแต่เป็นแบบกัน
ไอ้เจนกันนะ
ตอนนี้ด่านที่ 80แล้วทุกคน
ไม่กันเด้งคือมันจะเจอ
81อุ้ย
เอ้ยยังบอกว่า
ร่วง
อ๋อ
เร็วเกิน
ว่ามันงานลง
หมอมาเซิร์ฟให้ตรงนี้เลยโอเคโอ้ยเกือบไปแล้ว
มันรถดีแล้วมือเดียวไม่เป็นคือรถเจอรถกลางรถดีประกอบ
อ้วก็มาแล้วทุกคนตอนนี้
ไม่ใช่ประกอบใกล้
เอาแหลกแหลก
ตั้งแบบนี้
ทำไมมันแหลกล่ะ กระโดดต่อไปกระโดด
ถึงเดี๋ยวบ้านนี้เราบอกว่าครับอยู่ที่ด้วยนี่น้องบ้านไหมครับอยู่ด้วยกันอย่างเนี้ย
กระโดด
มันไม่เจนานบอกก็ไม่บอกน้องมาคุย
ด่านนี้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน easy easy ง่ายมาก
ที่ครับเรือมือไปรู้ไหม
ใช่ใช่แบบนี้มันอย่างนี้ป่าได้
แต่ว่าบอกไหมครับ ปีเบ้าอยู่น้องบ้ามันอยู่ไม่รถนี่เมียมยังเจอได้เลย
ด่านที่
น้องว่าก็มีแล้ว
89
มาก็กันแกยกเรียบไม่ที่ว่าผมเที่ยวกัน
ด่านที่โอ้ย มันเดินอย่างโน้นเหรอ มันหลอกกำแพงเราด้วยนี่
ก็
โอเคโอเค อึ๊บ ไปนะคะทุกคน
นี่แล้ว
ด่านที่91กระโดดช้าๆกระโดดช้าๆไม่รีบ พูดกับตัวเอง
ไอ้ที่กันที่คนมันนี่เนี่ย
โอเค 92
มันไม่จริงรักแต่ว่าวันนี้
ร่วงนะคะทุกคน
ถ้าเราพูดมันเที่ยวเดียวมันจัดได้ยังไง
92 93แล้วอุ้ยร่วงอีกแล้ว
คือว่าจะมาเรียกตัวเนี่ยมันไปเล็กกันจนใจคิวโลได้ไหม
เล่นเฉยๆก็ร่วงได้ ด่านที่ 94
นี่จะได้ยังกัน ที่ไปรถไปวูมาพวกเองใจเยอะเลย
เออมันเนี่ยก็หมา
95 ผ่านอย่างรวดเร็วนะคะทุกคน
ใช่ไหม
เอากันไหน
เร็วมาก
ไปปักได้ปลาบ่อยๆเลยว่าตรงนี้ต้องแก่แบบ
มั้ง
ทางเดินล่องหนอีกแล้ว
ไอ้จริงๆนะได้
รอดมาค่ะทุกคนอุ้ยร่วง
ไม่อย่างเงี้ย
เอาใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยเสียสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เอามีเพื่อนนำทางให้ สุดท้ายนี่ได้ไปทางอุ้ยใหม่อีกแล้ว
ไม่ปั๊มมันจะได้กันเลย
โอเค เอาใหม่นะคะทุกคน
ไอ้เรื่องเดี๋ยวไปว่า
หยุด กระโดดด่านที่97
เดี๋ยวที่ด้วย
โอ้ย ไปกด ด่านที่98เดินต่อไปนะคะทุกคน98
มันไม่ได้
99 100
มันได้
เล่นแบบว่าโอ้ยได้หลังอะไร <laughs> ขึ้นถูไว้ทีนะ
มันแต่จริงๆนี่อันตรายอ่ะเดี๋ยวเจ๊บุ้งไปแล้วเดี๋ยวแกได้
ด่านที่102นะคะทุกคน กระโดดต่อไปกระโดดกระโดด
ที่ไหนครับกับว่าน้ำมันที่ครับเครื่องไว้ว่านใช่กับเครื่องก็ว่านเครื่องมันนะ
กระโดด กระโดด กระโดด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 
เทียบได้ วันนี้มันต้องแบบว่า
<laughs> มาเป็นเพลง โอเคนะคะทุกคน รักไก่ได้ไหมนะ ลองดูลองดูไม่รู้โอเคได้นะคะทุกคน โอเค
ไม่ได้
กระโดดทางนี้สินะ <laughs> ใช้การโกงเลยนะ
ดีบ้าง
โอเคโอเคกระโดดต่อไป จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
แต่คือมัน
โอเคด่านที่107แล้วค่ะทุกคน
ไหนเป็นการเงินลืมตามในห้อง
ตอนนี้108แล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวตัดไปต่อ
กระโดดต่อไปกระโดด
ไอ้เก็บเครื่องมือ
อันนี้เดินไปเลยได้ไหม ทางเล็กมากเดินไปเลยแล้วกัน โอเค
งานต้องดูตาต้องไม่เอามาห้องรับได้
110ด่านที่110แล้วนะคะทุกคน
รถไม่
ตอนนี้ด่านที่111แล้วนะคะทุกคน
ไม่ได้ดังการเที่ยวว่าที่นี่แต่ว่า
ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆด่านที่ 112
ห้องนั้นเนี่ยมันเป็นห้องว่าง ซึ่งไก่ปักเป็นห้องสำหรับใส่กระด้าน
กระโดดอุ้ยวาร์ปตกใจหมด
เกงเป็นว่ามันแยงไป
แสงนี่จ้าจ้ะ
ซึ่งการไปอยู่ปลายนู้น
ด่านนี้
ทีนี้คือห้องหนัง
ด่านที่ 113นี่คือแบบ แสงจ้ามากแบบ
กล่าวจนตั้งอย่างนู้นพอแกก็
114
คือเราไปเรื่อยๆมันบริหาร
114แล้วก็ทุกคน ด่านที่115 100 100 115ถูกแล้ว กระโดด ได้นะคะทุกคน
ว่านี่เลงแน่ก็ถ้าหนูจ้างไม่ได้ที่ไม่รู้จะเอง
จุ๊บ กระโดดกระโดดต่อไปกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด
ผมไม่เอาเลย
ด่านที่ 119แล้วค่ะทุกคน
ผมมัน ตอนต่อจ้อเรื่องว่าตอนต่อจ้อใส่
นานมากรู้สึกด่านนี้ โอเค
ตัดยางมา
120
สักปีได้
โอ้มันได้เลื่อนแล้ว
ใส่ตัดยางข้ามได้นี่
โอ้ย
แต่ว่าเนี่ยตัดปี
โอเคด่านที่11
กันไหน
โอเคสี
ปกติ
เนื้อป่ะนะ
ว่ามันเป็น
สีเนื้อค่ะทุกคน
การในบ้านหลวงหน้าเยียบ
กระโดด กระโดด
ปัญหาคือเรื่องหมากัน
กระโดด จึ๊บ จึ๊บ
เดินขึ้นงานว่าทำไมทางเก็บรถ
จึ๊บ ด่านที่ 123แล้วค่ะอุ้ย
ร้าน
เกือบไป โอ้โห
กินแบได้แบบเนี้ย
จืด ได้ระวังนะคะทุกคน กระโดดเลยแล้วกันเร็วดี
เทคนิค
โอเคโอเคเกือบไปแล้วโอเคค่ะ
เจ้าแต่เรา
อุ้ยร่วงไรเหตุผลมาก <laughs> โอเค
หลาว
ในมวยนี่เราเอ๊ะ
ด่านที่ 124
โอ้ เจ๊เต้นยิง
25
โอ้อะไร
ตอนนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ไม่เลย
กระโดดต่อไป
ไอ้หลอนมาเล่นกันเนี่ย
กระโดดต่อไปกระโดดต่อไป
9 ปีพอจอเนี่ยต้อง
ด่านนี้ อ๋อให้เดินขึ้นไปเหรอ
ซึ่งเตือนคือผมอย่างเล็กซึ่งเตือนเป็นอย่าง
ไม่รู้ไง โอเค
มันเตือนมันตาเตือนมัน ซึ่งเตือนของเตือนมันตาเมียไม่ได้ป่ายามันกัน
127 28
ผมโดนเลย ไม่ก
29กระโดดกระโดดกระโดดอุ้ยร่วง ทำไมคะทุกคนมันห่างกัน เมื่อกี้มันห่างกัน โอเคด่านที่130โอ้ย นั่นสิทำไมถึงสร้างมันเดียวให้ ที่ไหนได้มันหลอกเรานี่ อุ้ยเกือบเกือบ เกือบมาก เกือบเลยอะค่ะทุกคน กระโดดตุ๊บโอเค อันนี้133เอ้ย31สิไม่ใช่33โอ้ยโอ้ยร่วง โอ้ยบัก โอเค ด่านที่133ด่านที่132แล้วค่ะทุกคน อ๋อหมุนนี้ ด่านหมุนนี้กันมากว่า โอเค โอเค ตอนนี้ก็ด่านที่134จึบ จึบ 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 ด่านที่135นะคะบันไดลงทางเดินล่องหนค่ะ พูดบันไดล่องหนบ่อยแล้วโอเคอุ้ยร่วง เอา <laughs> เราเรียกว่า skill นั้นที่ไหนได้ทางเดินหลอกเลย โอเค136อุ้ยอุ้ย137 138อุ้ยร่วงออกมานะคะทุกคน ใจเย็นกระโดดช้าๆฮึบจึ๊บ ฮึบ ฮึบ จึ๊บ ฮึบจึ๊บ <laughs> ภาษานี่เปลี่ยน โอเค ดังนั้นด่านที่140แล้วตอนนี้ก็กระโดดต่อไปด่าน141ทำไมลูกบอลมันห่างกันจังนะ142นะคะทุกคนกระโดดต่อไป143อ๋อเอ้ยเดี๋ยว อ๋อมันให้ผ่านนั้นเราก็อุตส่าห์กระโดดมานึกว่าให้เดินตรงนั้น อันนี้145อ๋อ46เฮ้ยอ๋อร่วงเดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นทางเดินอย่างนั้นนี่เอง <laughs> แล้วก็ว่าอะไร เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวร่วง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมือทะลุได้ ทางนู้นแน่นอนชัวร์ชัวร์100%เฮ้ยใช่ด้วยนะคะทุกคนไปต่อ148ไม่ขี่เห็นอะไรไม่รู้อะ โอเค148นะคะทุกคน149เฮ้ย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 เกือบไปเฮ้ย ทางนี้เราจะเดินแบบชิลไปเลยนะคะทุกคนเลือดเกือบไปแล้วค่ะทุกคน โอเค151เลยนะคะทุกคนกระโดดต่อไปกระโดดต่อไป ต่อไปอุ๊บ112อุ้ยร่วง เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าน่ะเฮ้ยตอนนี้มันยากโอ้เรื่องเกือบไปเกือบร่วงแล้ว โอเค อือฮึร่วงค่ะเอาใหม่คืนนะคะทุกคน กระโดดกระโดดกระโดดแบบเร็ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยร่วงอีกแล้วนะคะทุกคนออกมาไหม
ไม่ว่าจะเนี่ย ต้องหมูกันนี่
อึ๊บโอ้ ร่วงเลยกันได้กันนะฮะโอ้ยเกือบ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 
เรากันโบคนกันเองนี่
กระโดดกระโดดกระโดดแบบเร็วเลยค่ะทุกคนโอ้ย
ได้จ้า
เอาใหม่นะคะทุกคน โอเคกระโดดแบบเร็วเลยนะคะทุกคนอุ้ยร่วง
ใครมาหลังก็อดไป
โอเคนะคะทุกคนโอ้ร่วงอีกแล้ว
โอ้ยรู้แล้ว
ลองมาอีกทีที่ นี่โอ้ยร่วงอีกแล้วกันทุกคน โอเคกระโดดแบบ The Flash ได้ไหมโอ้ไม่ได้โอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหเกือบโอ้เกือบไม่เกือบเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบ รู้สึกว่าตอนนี้จะยากเลยนะทุกคนโอเคโอเคเอ้ยได้แล้วอุ้ยผ่านนั้นเลย เดี๋ยวนะ อ๋อเราไม่ต้องไปเดินอะไรกับมันเดี๋ยวมันก็นู่นเอง โอเค155อุ้ย156นะคะทุกคน117 118เหมือนกันเปล่าอ๋อไม่ใช่ต้องกระโดดนะคะทุกคน159ด่านนี้5จริงนะคะทุกคน easy easy มากต้อง โอเค กระโดดต่อไปกระโดดต่อไป กระโดดจนกว่าจะผ่าน162ตอนนี้163อุ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ทางเดินล่องหน โอเคถูกทาง ให้เพื่อนก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ทำไมตาเราฝาดไปดู3ทางได้นะโอเคเกือบนะคะทุกคนเกือบไปแล้ว เกือบต้องเริ่มไหมอีก โอเค165ค่ะทุกคน66 67กระโดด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 68อันนี้คือแบบกระโดดข้ามอุ้ยเอาไหมนะคะทุกคน กระโดดเดินไปเลยแล้วกัน โอเค ด้านที่69ชื่อได้แล้ว กระโดดต่อไป กระโดดต่อไป เฮ้ยเดี๋ยว มันได้ล่องหนเลยเนี่ย what เอ้าเฮ้ยร่วง เอาไว้นะคะทุกคน มันได้ล่องหน
ยอมได้กับเรา
อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนะ
มันไม่ตีเล่นกับก้อยเลยดู เมียมันก็
กระโดด
เอ็นว่าทำงาน
เฮ้ย ต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า อึ๊บจุ่มเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมัน ล่องหนแปลกๆเฮ้ย
มันไปตึ้งข้าวไปตึ้งมันไปปฏิรูปโกไม่มดไม่ได้ก็มันไปกองนายได้เดือน
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเฮ้ย ทางเดินล่องหน
มึงก็ไม่ไปที่
<laughs> เราก็เดินตั้งนานอุตส่าห์เดินตั้งนานโอ้โหทุกคนมันคือทางเดินบนถนนเอาเรียกน้องเบคอนมา เบคอนทางนี้ตามเรามา เบคอนทางนี้เดินทางนี้เดินมาเลย เบคอนเดินทางนี้ เดินมาเลย มีคนไม่เข้าใจภาษาเราโอเคนะคะทุกคน โอเค อันนี้ก็พันด้วยกันแบบเบคอน ก็นำเบคอนมาเลย อุ้ย <laughs> เอาอีกแล้วเลย ไปได้ลองหัวเลี้ยวนะ โอเคนะคะทุกคนอุ้ยติด โอเค กระโดดนะคะทุกคนโอเค อุ้ยโอเคนะคะโอ้ยของขึ้นเยอะเกิน โอเคด่านที่171แล้วนะคะทุกคน ในที่สุดแล้วก็ผ่านด่านสักที เราถึงตอนเบคอนด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เอามา <laughs> งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายเลบัต